พี่น้องเอา
ไปเทเลยเนาะ
อ่าครับผม
โอ้ไปขึ้น
เทเลยครับโอ้โหจวดป้าโถ อยากให้เห็นอ่าย่างปลาครับ กับตำบักหุ่งพร้อมกันเนาะนะครับอยากให้เห็นนะครับผมก็เลยนี่แหละย่างจังซี่ละใส่กันรวดเนาะชาวอุดรอู้สุกแล้วตัวนี้สุกแล้วเอ้า
อุ้ย
อืม ปลาโถเอาใส่เลยใส่เลยใส่เลย ย่างแล้วก็มาใส่
อืม
น่ะ
อืม
อืมแซ่บ
กรอบ
ๆกรอบเลย มื้อนี้ เอา texture แบบว่า ย่างปลาแซ่บๆเนาะชาวอุดร อืม มื้อนี้คืออยากกินย่างปลาแห้ง กับตำบักหุ่ง แซ่บ ฮะ